CORECAD สวัสดีครับ แถบพิมพ์คำสั่งหายไปจากหน้าต่างโปรแกรมของ AutoCAD เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรไปดูกันครับ แถบพิมพ์คำสั่งชื่อภาษาอังกฤษตามโปรแกรมก็คือแถบ Command Line นะครับ ปกติแล้วแถบ Command Line เราก็จะปรากฏเห็นอยู่ใกล้ๆกับแถบ Status Bar ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ในโปรแกรมของเราเองไม่มีแถบ Command Line อยู่ เราจะเรียกใช้แถบ Command Line ได้อย่างไร วิธีการแรก ให้เรากดแป้นพิมพ์ กดที่ปุ่ม Control แล้วก็เลขเก้าสังเกตว่าเราก็จะปรากฏเห็นแถบ Command Line ขึ้นมาแล้วนะครับ เลขเก้าในที่นี้คือเลขเก้าที่อยู่ตรงตอเต่านะครับ จะไม่ได้อยู่ในแป้นพิมพ์ส่วนของตัวเลขทางด้านขวามือนะครับ ก็คือกด Control แล้วก็เลขเก้าที่ตอเต่า นี่คือวิธีการแรก วิธีการที่สอง ถ้าเราไม่ใช้ Control แล้วก็เลขเก้า ก็ให้เราพิมพ์คำว่า Command Line ที่กล่อง Dynamic Input นะครับ แล้วก็กด Enter ปึ๊บ อ่า ก็จะใช้ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิธีการเรียกแถบพิมพ์คำสั่งหรือว่า Command Line กลับมา ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือกด Control แล้วก็กดเลขเก้า วิธีที่สอง พิมพ์คำสั่งคำว่า Command Line ลงไปที่กล่อง Dynamic Input แล้วก็กด Enter